รู้สึกว่าเพื่อนแยม
ฝากนิดนึงนะฮะ
รัก รัก รัก
ฝากนิดนึงฝากนิดนึง
ต้อย จำได้
อยากฝากอันนี้นะอายุ 48 ละคืออย่างนี้ เราก็มีครอบครัวที่ต่างก็มีครอบครัวแล้วเราก็มาอยู่ด้วยกัน 23 ปีเมื่อวันที่ 6 มกราคม 5 ทุ่ม 3 นาที ที่ได้เจอกันแล้วก็รู้จักกันมาตั้งแต่ปี 34 จนทุกวันนี้ก็ 23 ปี เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกวันนี้ผมไม่มีลูก ที่จะทำอะไรต่อไปก็ บางคนบอกโหโชคดีนะไม่มีห่วงแต่ห่วงจริงๆแต่ห่วงจริงๆก็ขอบอกอย่างหนึ่งว่า ถ้าผมจากไปก่อน อยากให้เพื่อน ที่มาที่นี่วันนี้ ไปส่งผม และ ฝากดูแลเมียผมเหมือนเป็นผมด้วย
จ้า
ขอบคุณครับ
ขอเสียงตบมือหน่อยครับ ทีแล้วคุณเปลี่ยนได้ไหมว่าไงครับ เรามีอีกคู่หนึ่งนะเรามีอีกคู่หนึ่ง